ใช้ชีวิตให้มีเรื่องเล่า อย่าปล่อยให้ชีวิตกลายเป็นความเงียบ ที่เต็มไปด้วยคำว่า ถ้าหาก และพรุ่งนี้ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณกำลังพูดคุยกับคนอายุ 60 ปีแล้ว เขามีคำแนะนำที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน คำแนะนำเหล่านั้นจะเป็นอะไร มันจะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันสายไปแล้วหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยในชีวิต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับบทเรียนเหล่านี้ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล 1. การตั้งเป้าหมายที่ถูกต้อง 2. การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เรามาเริ่มกันเลย ลองจินตนาการดู ชายชราผมสีขาวใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งประสบการณ์แต่แววตากลับเปล่งประกายด้วยความกระตือรือร้น และปัญญาที่สั่งสมมา เขานั่งเงียบอยู่ในห้องที่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่า คุณนั่งอยู่ตรงข้ามเขา เสียงลมหายใจเบาๆแทบจะกลืนไปกับบรรยากาศที่อบอุ่นและเงียบสงบ เขาเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาลึกซึ้งและสงบ ทุกคำที่พูดช่างหนักแน่น หนักด้วยน้ำหนักของปีที่ผ่านไป หนักด้วยการตัดสินใจที่เคยทำ และบางครั้งการตัดสินใจเหล่านั้น ก็ทำให้เขานึกในใจว่า ถ้าฉันรู้ในตอนนั้นฉันคงทำมันแตกต่างออกไป เขาหยุดเงียบครู่หนึ่งราวกับปล่อยให้เสียงในใจได้ล่องลอย แล้วพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขาพูดว่าสิ่งแรกที่เขาอยากบอกคุณคือ การตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขาเล่าถึงวันเก่าๆ หลายครั้งเขาเคยหลงไปกับเป้าหมายผิดๆ คิดว่าความสำเร็จหมายถึงทรัพย์สมบัติมากมาย หรือการทำงานหนักจนหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุดไป ความสำเร็จที่แท้จริง เป้าหมายที่ทำให้ชีวิตมีความสุข เป้าหมายที่เติมเต็มหัวใจ เขาหยุดพูด คุณเงียบไปครู่หนึ่ง คำถามหนึ่งแทรกขึ้นในหัว เป้าหมายที่ถูกต้องคืออะไร มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปอย่างไร เขาหันมามองคุณตรงๆ สายตานั้นจริงจังแต่เปี่ยมด้วยความกรุณา ลองคิดดูสิถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่ตอบสนองความฝันของคุณเองไม่ใช่เพื่อใครอื่น คุณจะรู้สึกยังไง ทุกคำพูดของเขาเต็มไปด้วยบทเรียน เขาเล่าต่อด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ทุกครั้งที่เขาตั้งเป้าหมายจากหัวใจตัวเอง ไม่ใช่จากความคาดหวังของสังคม มันทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา แม้จะล้มเหลวแต่ความล้มเหลวนั้น กลับทำให้เขาเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เขาค่อยๆลุกขึ้นหยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก เป้าหมายที่ถูกต้อง คือเป้าหมายที่ทำให้คุณหลับตาแล้วพูดกับตัวเองได้ว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย เป้าหมายแบบนี้ทำให้ทุกวันของคุณมีคุณค่า แม้จะเจออุปสรรค และก่อนจะเดินจากไปเขาทิ้งท้าย เป้าหมายที่ดีคือเป้าหมายที่ทำให้คุณอยากตื่นขึ้นมาในทุกเช้าทำให้คุณรู้สึกมีพลังแม้จะอยู่บนเส้นทางที่ยากลำบาก เขาเดินกลับมานั่งข้างคุณอีกครั้ง แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างเก่าฉายเงาจางๆบนพื้นไม้ เขานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สายตาเหม่อมองไปไกล เหมือนกำลังครุ่นคิดบางสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง หลังจากที่เล่าถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องแล้ว เขาหยุดเงียบไปเหมือนให้คุณได้ทบทวนคำพูดที่เพิ่งผ่านไป จากนั้นจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น อ้ออย่าลืมนะทุกอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ถ้าไม่มีการจัดการเวลาที่ดี มันก็เป็นแค่ฝันลมๆแล้งๆไม่มีทางจะเป็นจริงได้ เขาเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ขยับมือขึ้นลูบปลายคาง เวลาคือสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถซื้อคืนได้ มันเหมือนทรัพย์สินที่คุณต้องจัดการให้ดี ถ้าปล่อยให้มันหลุดมือไป คุณจะไม่มีวันได้มันกลับมา ในห้องเงียบงันขณะที่คำพูดของเขาแฝงด้วยน้ำหนักของความจริง เขาเล่าว่า ช่วงชีวิตหนุ่มๆของผม ผมคิดว่าเวลาเป็นสิ่งไม่จำกัด ใช้ไปยังไงก็มีเหลือเฟือ จนวันหนึ่งผมได้เห็นเวลาหลุดลอยไปอย่างรวดเร็ว และได้รู้ว่าการไม่ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ มันทำให้ผมต้องเผชิญกับความเสียใจ บางสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืนกลับมา เขาหันมามองคุณด้วยสายตาจริงจัง การทำงานหนักไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดหรอก แต่การทำงานให้มีประสิทธิภาพ ต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ เขายิ้มน้อยๆแล้วพึมพำเบาๆ ผมไม่เข้าใจมันเลยในตอนแรก จนเมื่อได้ให้เวลากับสิ่งสำคัญ ชีวิตก็ดีขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เขาขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้หยุดไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงความจริงจังชัดเจน ไม่ใช่แค่การแบ่งเวลา แต่การจัดการเวลาก็คือการเลือก คุณจะให้เวลาไปกับอะไรบ้างในชีวิต สิ่งที่ดูเล็กน้อย ถ้าคุณทุ่มเทไป มันอาจกลายเป็นทั้งวันหรือทั้งชีวิต เขาหลับตาลงเหมือนย้อนนึกถึงอดีต และพูดขึ้นช้าๆ คุณต้องให้เวลากับสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณในระยะยาว ถ้าหลงมัวแต่ทำสิ่งเฉพาะหน้า คุณจะพลาดโอกาสเติบโตสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เขามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แสงแดดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนๆ ผมเคยทุ่มเทเวลาหลายปี กับสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็น แต่กลับไม่เติมเต็มชีวิตเลย เมื่ออายุมากขึ้น ผมได้รู้ว่า การให้เวลากับครอบครัวและสิ่งที่รัก ต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตนี้มีค่า เขาวางแก้วกาแฟลงอย่างแผ่วเบา เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่า ใช้ให้คุ้มกับการมีชีวิตอยู่ แม้บางครั้งการหยุดพัก หรือทำสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีความหมาย อาจดูไร้ค่าในสายตาใครบางคน แต่ในระยะยาว มันจะทำให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความหมาย คุณนั่งนิ่ง คำพูดของเขายังคงก้องอยู่ในใจ เมื่อคุณตั้งเป้าหมาย อย่าลืมจัดการเวลาของคุณให้ดี เพราะคุณไม่มีวันซื้อคืนมันได้ เขาเงียบไปอีกครั้ง เหลือไว้เพียงความคิด ที่สั่นสะเทือนอยู่ในใจคุณตลอดไป ทุกสิ่งที่เราพยายามทำอาจจะไม่สมบูรณ์แบบทุกครั้งหรอก แต่คนส่วนใหญ่มักติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบจนทำให้ท้อแท้ เมื่อสิ่งที่ทำไม่ได้ดังหวัง เขาหยุดไปสักพักก่อนจะพูดอีกครั้ง สิ่งที่สำคัญ คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้น เพราะมันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต เสียงฝนตกเบาๆช่วยเติมเต็มบรรยากาศรอบตัว เขาเล่าเรื่องราวในวัยหนุ่ม ด้วยรอยยิ้มที่แฝงความเข้าใจและความอดทน ตอนนั้นฉันมองหาความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา จนบางครั้งฉันท้อถอยและไม่กล้าลงมือทำ เพราะกลัวว่าทุกอย่างจะไม่เป็นตามที่หวัง เขาหันมาสบตาคุณพลางถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าความพยายามที่จะทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ มันทำให้คุณหยุดทำไปเลย เขาวางมือบนแขนคุณเบาๆ เราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ไม่เป็นไร ความไม่สมบูรณ์แบบคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง มันทำให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้น เขาเล่าถึงตอนที่อายุ 30 ปี ฉันพยายามทำทุกสิ่งให้ดีที่สุด แต่กลับพบว่า การไล่ตามความสมบูรณ์แบบ กลายเป็นอุปสรรคใหญ่หลวง เขาพูดต่อพร้อมรอยยิ้มจางๆ เมื่อเวลาผ่านไปฉันเข้าใจว่า ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่จุดหมาย แต่การยอมรับความผิดพลาดต่างหาก ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เขาเว้นช่วงสั้นๆแล้วกล่าวต่อ ไม่มีใครหลีกหนีความผิดพลาดได้ และถ้าเราไม่เรียนรู้จากมัน เราจะไม่มีวันก้าวหน้าไปไหนเลย เขาเล่าถึงช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ โดยไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ทุกครั้งที่ตัดสินใจผิดพลาด มันสอนให้ฉันกล้าทำสิ่งใหม่ๆ และทุกบทเรียนทำให้ฉันเติบโตขึ้นเสมอ สุดท้ายเขากล่าวอย่างหนักแน่น ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แต่มันคือการเติบโตและเรียนรู้ เขาสบตาคุณอีกครั้งก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำที่ทรงพลัง คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง ดังนั้นอย่ากลัวที่จะล้มเหลว จงกล้าที่จะเรียนรู้และเติบโตจากทุกก้าวที่ผิดพลาด เพราะในท้ายที่สุดความไม่สมบูรณ์แบบนี้เอง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในแบบของตัวคุณเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ มีช่วงไหนที่ตรงใจคุณบ้างไหม ถ้าชอบประโยคไหน หรือมีมุมมองอะไรอยากแลกเปลี่ยน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคน และเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากชีวิตและการเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ